ตอนนี้มาเที่ยวที่ Primo Posto นะคะ มาเที่ยวกับครอบครัวนะหญิงนะ มีพี่โนพี่โน่นะนอนนะหญิง
อ่าเข้าไปเลย
ตอนนี้น้อง Prim ขวบครึ่งแล้วพี่
อ่ายืนสิยืนยืน
พี่โนสองขวบ พี่โนหกขวบ ยืนก่อนลูก เออแม่แม่มั่วแล้วเดี๋ยวยืนก่อนลูกนี่ยืนเห็นไหมพี่โนพี่โนยังยืนเลยลูก เออน้อง Prim ยืนน้อง Prim ยืนลูก
เนาะจูงน้องด้วย
ยืนหน่อยอ่ะจุงมือกันจุงมืออ่ะพี่พี่พี่นาโนจุงมือน้อง Prim หน่อย ตอนนี้ Prim นั่งเล่นอยู่นะคะที่ Primo Posto อะไรลูก นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ Prim มา ตอนนั้น Prim มาตอนอายุแปดเดือนทีนึง อีอะไรลูกเอารองเท้าหลุดเลยค่ะ ไหนรองเท้าหลุดเหรอคะไหนนะ น่ะ แหละอ่ะป้อนแม่ป้อนแม่ป้อนแม่อ่ะ เป็นไอติม จิ๋วกินด้วยนะรสกีวีกับรสสตรอเบอรี่อือหือตักเองเลยเหรอลูก เปรี้ยวเปล่าเปรี้ยวไหม อืมอืมอืม เปรี้ยวออกลูกอือกินใหญ่เลยอ่ะอย่ากินเยอะเลยนะเดี๋ยวป๊าป๊าเอาไปกินนะ ว้ายแม่ทำเสื้อหนูเลอะ อยากให้แม่ให้แม่ อืมขอบคุณค่ะลูก อ่ะแม่ช่วยแม่ช่วยเดี๋ยวเอออ่ะอ้ำอ้ำ อะไร